ทุกคนครับนี่คือ Realme เก้า ครับสมาร์ทโฟนดีไซน์ฝาหลังออกมาได้สวยแบบนี้เลยครับทุกคนนี่แล้วก็สเปคที่ให้มาครับก็ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับราคาเนี่ยบอกเลยครับว่าคุ้มๆครับแล้วมันจะคุ้มขนาดไหนเดี๋ยววันนี้พี่นนท์จัด ให้ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะสู่การรีวิวมือถือจากทางค่าย Realme ครับนี่เลยครับผม Realme เก้า ครับซึ่งเป็นมือถือที่ดีไซน์ตัวเครื่องออกมาครับทุกคนได้ค่อนข้างสวยนะฮะแล้วก็สเปคที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับที่ให้มาถึงหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่อึดๆใช้งานทั่วไปสบายสามารถเล่นเกมได้ด้วยนะฮะเอาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมดีไซน์นะครับบอกเลยครับว่ามันสวยมากนะครับทุกคนสำหรับผมนะมันดีไซน์ออกมาได้แตกต่างเลยแต่ละรุ่นที่ Realme ผลิตออกมานะทุกคนถึงเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะตรงนั้นมันเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับมาดูกันชัดๆตรงนี้เลยดีกว่านะฮะในเรื่องของการดีไซน์และสเปคครับทุกคน ทุกคนครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมากับเราบ้างนะฮะภายในกล่องก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมคู่มือการใช้งานสายชาร์จที่เป็น Type C แล้วก็จะให้นี่เลยนะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วสามสิบสามวัตต์นะฮะแล้วก็เป็นเคสใสนะครับซึ่งสีมันจะออกเทาๆเข้มๆหน่อยนะทุกคนนะก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับด้านในก็จะแบบฝืดๆนิดนึงนะ นี่ฮะจะประมาณนี้เนาะ มาดูที่ตัวเครื่องกันต่อครับทุกคนสำหรับตัวเครื่องครับอย่างแรกเรามาดูที่การดีไซน์กันก่อนครับ สำหรับการดีไซน์ครับทุกคนตัวเครื่องนะครับผมดีไซน์ออกมาแบบโค้งๆมนๆแบบนี้ครับทุกคนนี่มีการโค้งๆแล้วก็ด้านหลังก็จะเรียบๆนะครับฝาหลังนะครับเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกแบบ feel แบบอะไรนิ่มๆนิดนึงนะครับทุกคนเนาะ แต่ก็เวลาเราขยับไปครับก็จะมีเล่นแสงให้ประมาณนี้นะฮะทุกคนวัสดุที่ใช้ครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกครับทุกคน แล้วก็มาดูรอบๆตัวเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคน ฝั่งนี้นะฮะก็จะให้มาเป็นปุ่ม volume นะครับปรับเสียงนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นในส่วนของช่องใส่ถาดซิมนั่นเองรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น Triple Slot นั่นเองนะฮะสามารถที่จะใส่นะครับผมซิมได้สองซิมที่เป็น สี่จี นะฮะแล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card เข้าไปได้อีกด้วยนะฮะด้านบนครับก็จะโล่งๆไม่มีอะไรครับจะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้หนึ่งตัวนะฮะฝั่งนี้ก็จะโล่งๆนะครับจนมาถึงตรงนี้ครับทุกคนจะเป็นปุ่ม power นั่นเองมาดูที่ด้านท้ายกันต่อครับตรงนี้นะฮะก็จะให้มาเป็น พอร์ต สามจุดห้า มิลมาไว้ใส่หูฟังนั่นเองนะฮะแต่รุ่นนี้ไม่ได้แถมหูฟังมาให้เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนจะให้มาเป็นไมโครโฟนครับหนึ่งตัว จะเป็นพอร์ตนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ต Type C นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ลำโพงครับจะให้มาเป็นตัวเดียวเนาะตัวนี้ไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของความบางความเบาครับทุกคนรุ่นนี้เนี่ยบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรครับทุกคน แล้วก็ความเบานะครับรุ่นนี้เนี่ยเบาไปเบานะเบาใช้ได้เลยน้ำหนักครับรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกรัมครับทุกคนนี่แล้วก็รุ่นนี้นะครับผมจะให้สแกนนิ้วมาอยู่ที่ใต้จอนะครับตรงนี้ไม่ได้มีปุ่มสแกนนิ้วมาให้เนาะที่ปุ่ม power ซึ่งปกตินะครับผมมือถือที่ให้สเปค สูงๆมาสักหน่อยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้สแกนนิ้วมาที่ใต้จอนะแต่รุ่นนี้ให้สแกนนิ้วใต้จอมาด้วยเนาะแล้วก็พอพลิกมาฝั่งนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนสิ่งที่เราเห็นนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของหน้าจอนั่นเองรุ่นนี้หน้าจอค่อนข้างสวยครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปถึงหน้าจอนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่นนท์มันมีสีอะไรบ้างนะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับผมจะผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยสามสีครับทุกคนสำหรับสีที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะฮะมันจะมีการเล่นแสงนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนาะนี่แล้วก็ที่ layer ของกล้องตรงนี้ครับก็จะมีความใสๆนะครับผมทุกรุ่นจะมีความใสๆหมดเลยนะที่ layer ของกล้องตรงนี้นะฮะสำหรับสีครับจะมีทั้งหมดสามสีครับสีที่ผมถือตรงนี้ครับสีดำนะฮะหรือว่า Meteor Black นั่นเองครับแล้วก็สีขาวครับ Stargate White ครับหรือว่าสีทองนะครับผม Sunburst Gold นั่นเองนะครับทุกคน สำหรับสีนะครับมีทั้งหมดสามสีขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะฮะงั้นพลิกมาดูที่หน้าจอต่อครับทุกคนสำหรับหน้าจอนะครับรุ่นนี้เนี่ยให้หน้าจอมาค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะฮะถึง หกจุดสี่ นิ้วครับทุกคนรุ่นนี้นะครับผมใช้เป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับผมในส่วนของอัตรา refresh rate ครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับทำ Touch Sampling Rate เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ครับทุกคนซึ่งการ touch อะไรต่างๆนะครับถามว่าติดมือไหมเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะครับติดมืออย่างนี้เลยปั๊บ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 อย่างนี้ได้เลยนะฮะซึ่งเวลาผมเอาไปเล่นโซเชียลนะครับผมดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูนะครับผม Netflix เนี่ยได้เต็มความจุเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในการใช้งานทั่วไปเสพมัลติมีเดียดูโครงดูคลิปใน YouTube YouTube นะครับผมเล่น Facebook รุ่นนี้สบายนะฮะนี่ นี่เนี่ยผมจะถ่ายให้ดูนะครับสำหรับเล่นโซเชียลเนี่ยตรงนี้เรามองข้ามได้เลยนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมใช้ ซี พี ยู นะครับผมเป็น Snapdragon แปดหกศูนย์ นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิต หก นาโนเมตรนั่นเองครับในส่วนของ จี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็น Adreno นะครับผมหกหนึ่งศูนย์ นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของ แรม ครับทุกคนรุ่นนี้เนี่ยให้ แรม มานะครับผมที่แปดเนาะแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีการขยาย แรม หรือว่าการเพิ่ม แรม ได้นะครับผมถึงห้านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจากที่มี แรม อยู่ แปด ก็จะกลายเป็น แรม สิบสาม ขึ้นมาทันทีเลยนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ หน่วยความจำครับรุ่นนี้เนี่ยที่ผมถืออยู่นะครับผมก็จะให้หน่วยความจำมาที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกครับทุกคน ซึ่งรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับความปลอดภัยนะครับผมที่ให้มาเป็น Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งทำงานบน Android สิบสอง ครับ ก็ถือว่าสเปคนะครับผมที่ให้มานะครับผมก็สามารถจะเล่นเกมได้ไหมนะครับผมแน่นอนว่า Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ยสามารถเล่นเกมได้นะครับ เนื่องจากว่า ซี พี ยู นะครับผมไม่ได้แรงขนาดแบบเว่อร์ๆนะทุกคน แต่ถามว่าเล่นเกมลื่นไหมก็ลื่นในระดับหนึ่งครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานทั่วไปได้ยาวๆครับ เพราะ ซี พี ยู ตัวนี้ครับมันไม่ร้อนง่ายไม่ค่อยกินแบตครับทุกคน แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาครับรุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ครับจากที่ผมลองเอาไปเล่นเกมมานะครับลองเล่นเกมเนี่ยเฮ้ยผมเล่นเป็นผมเล่นนานนะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแบต ลดไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับทุกคนแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานยาวๆเนาะแบบเครื่องไม่ร้อนมากนะครับเออก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่เวลาเล่นไปนานๆนานๆนะครับเหมือน อาร์ วี เนี่ย หลายคนถ้าสมมติว่าไม่ได้เล่นเกมอื่นนะแบบ อาร์ วี Free Fire เนี่ยเกมตลาดทั่วไปเนี่ยเล่นได้สบายนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเป็น พับจี นะครับตรงนี้เราต้องปรับนะครับผมให้สักประมาณกลางๆนะถึงจะเล่นได้เนาะเออมันก็แล้วแต่ ซี พี ยู แต่ละตัวด้วยนะฮะทุกคนนะนี่ครับสำหรับการปรับของ อาร์ วี นะครับปรับได้สุดหมดทุกอย่างนะฮะยกเว้นการแสดงผลนะครับที่เหลือก็คือปรับได้สูงหมดเลยแล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะเปิด frame rate สูงได้นะครับผมถึง หกสิบ เฟรมนะฮะจากที่ผมลองเล่นนะฮะ frame rate จะตกลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ครับทุกคนแล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับตัวนี้เนี่ยเล่น อาร์ วี ได้เอาไปเลยครับ สิบ เต็ม สิบ ครับอ่า Free Fire เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ พับจี นะครับก็อันนี้ต้องปรับให้มันต่ำหน่อยนะครับผมก็มีอาการกระตุกอยู่บ้างนะฮะก็จะประมาณนั้นเนาะนี่นะครับทุกคนในส่วนของกล้องนะครับกล้องหน้าเนี่ยให้มาอยู่มุมนี้ครับทุกคนซึ่งเวลาเราเซลฟี่มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะแต่ว่ากล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับทุกคนแล้วก็กล้องหลังครับเลนส์หลักนะฮะเมื่อเรามองผ่านใสๆตรงนี้ไปนะครับเขาก็จะเขียนเลยครับว่าเลนส์หลักเนี่ยให้ความละเอียดนะครับผมมาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับซึ่งเลนส์หลักครับจะใช้เป็นเซนเซอร์นะครับผมของ Samsung นะครับผม เอช เอ็ม ซิก นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งรุ่นนี้นะครับผมเซนเซอร์ตัวนี้นะฮะนอกจากที่จะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านได้แล้วใช่ไหมครับมันยังสามารถซูมในเซนเซอร์ได้อีก สาม เท่านั่นเองครับแล้วก็ให้เลนส์ ultra wide มาครับที่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลและให้เลนส์ macro มาที่สองล้านพิกเซลครับซึ่งให้มาครบทั้งสองระยะเลยนะฮะซึ่งผมว่าถ้าพูดอย่างนี้เราไม่เห็นภาพใช่ไหมครับทุกคนผมว่าเราออกไปถ่ายรูปกันด้านนอกเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ออกมาอยู่ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือ skin tone ที่ได้ของกล้องหน้าครับ สำหรับ skin tone ในกล้องหลังนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่เลยเหมือนที่ทุกคนเห็นนะฮะ นี่ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันก่อนว่าเขามีโหมดอะไรไหมกับเราเล่นบ้างนะครับผมถัดไปโหมดแรกเลยครับสำหรับโหมดแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโหมดกลางคืนนั่นเองครับทุกคนสำหรับการถ่ายโหมดกลางคืนในกล้องหน้าครับก็จะสามารถเนี่ยทำในส่วนของ Beauty ได้ด้วยครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะเราก็สามารถปรับได้นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของการถ่ายนะครับผมโดยใช้กล้องหลังครับทุกคนนี่เนาะสำหรับการถ่ายโดยกล้องหลังนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนไปใช้เป็นเลนส์ ultra wide ได้ด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับว่าโหมดกลางคืนที่เราใช้นะครับผมแต่ละเลนส์นี่เป็นยังไงนะฮะสำหรับการถ่ายโดยเลนส์ปกติโดยกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมใช้งานได้แต่การถ่ายโดยเลนส์ ultra wide ครับทุกคนมันจะมี noise ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะได้แบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับมาถัดไปดูอีกโหมดนึงครับผมสำหรับอีกโหมดหนึ่งนั่นก็คือโหมดท้องถนนนั่นเองครับทุกคนซึ่งโหมดนี้ถ่ายได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้นครับทุกคนเพื่อนสังเกตนะครับเวลาผมกดไปที่ปุ่มชัตเตอร์นะครับแล้วเรากดค้างครับทุกคนตรงนี้เนาะการลากขึ้นครับคือการซูมครับลากลงมาครับผมคือการย่นนะครับผมระยะกลับมาที่เดิมนั่นเองแต่การที่เราปรับมาฝั่งนี้ครับคือการปรับ
ปรับระยะของเลนส์นั่นเองนะครับ อันนี้คือ หนึ่งจุดห้า เมตรอะไรต่างๆนะฮะ เราสามารถจะเลือกปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะ และถ้าสมมติเราปล่อยชัตเตอร์ครับ ก็จะเป็นการกดถ่ายรูปขึ้นมาแบบนี้ทันทีเลยครับ
ถ้าสมมติเรากดถ่ายไปเลยครับก็จะกลายเป็นถ่ายแบบเขาเรียกว่า auto นะครับเรามาดูกันในส่วนของโหมดวิดีโอต่อเลยดีกว่าครับทุกคน สำหรับการถ่ายวิดีโอครับทุกคนสำหรับกล้องหลังเนี่ยก็จะสามารถจะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนั่นเองครับเนาะกล้องหน้าก็เหมือนกันครับผมสามารถจะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองแต่ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เราเปิดเป็นในส่วนของการทำ retouch ใบหน้านะฮะก็จะสามารถจะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนั่นเองเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็สามารถจะตกแต่งในส่วนของฟิลเตอร์ได้ด้วยครับทุกคนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะใครอยากจะเพิ่มฟิลเตอร์อะไรในการถ่ายวิดีโอก็จะสามารถเพิ่มไปได้นะถามว่ามีไหมก็มีให้พอใช้ครับทุกคนสำหรับโหมดวิดีโอของเขานะครับก็จะมีในส่วนของการเปิดกันกันสั่นตรงนี้ให้กับเราด้วยนะฮะทุกคนซึ่งสามารถใช้การกันสั่นได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนั่นเองเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิดีโอขึ้นให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ และนี่คือการทดสอบวิดีโอโดยกล้องหน้าครับโดยไม่มีโหมดการกันสั่นพิเศษใดๆเลยครับ ก็นิ่งใช้ได้เลยนะครับนี่ขนาดไม่มีโหมดการกันสั่นนะฮะถ่ายวงถ่าย vlog ใช้ได้เลยครับ แล้วก็นี่นะครับผมการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าโดยมีโหมดการกันสั่นพิเศษครับทุกคน ก็จะนิ่งขึ้นมากว่า เวลาเราไม่ได้ใช้นิดหนึ่งนะฮะทุกคนแต่มือผมเนี่ยสั่นมากครับทุกคนจับมือเดียว <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนมาดูกันในส่วนของโหมดการถ่ายรูปถ่ายกันต่อครับสำหรับการถ่ายรูปถ่ายทั่วไปครับทุกคนเรามาดูกล้องหน้าก่อนดีกว่าสำหรับการถ่ายรูปถ่ายทั่วไปครับกล้องหน้าที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ครับทุกคนเปิด เอช ดี อาร์ เลยครับ นี่มันจะสามารถเก็บแสงแล้วก็เก็บรายละเอียดของรูปภาพฉากหลังเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่าที่เราไม่เปิดนะทุกคนนะยกตัวอย่างถ้าสมมติผมถ่ายย้อนแสงประมาณนี้ครับทุกคนนี่เนาะปึ๊บสังเกตดูนะครับทุกคนด้านหลังที่ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะดอกไม้ต้นไม้อะไรนะฮะด้านหลังนะเดี๋ยวเราจะลองถ่ายหนึ่งสองสาม มันทดสอบกันว่าโหมด เอช ดี อาร์ เนี่ยเขาจะเก็บรายละเอียดเก็บแสงได้ดีขนาดไหนเห็นไหมครับทุกคนใบไม้ตรงนี้ครับผมเขาก็จะสามารถเก็บให้กับเราได้เห็นท้องฟงท้องฟ้าขึ้นมาในระยะระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับนี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเปิด เอช ดี อาร์ กับไม่เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ยมันต่างกันยังไงนั่นเองนะครับ การถ่ายรูปภาพทั่วไปโดยกล้องหน้าครับเราสามารถจะเพิ่มฟิลเตอร์ได้นะครับแต่การถ่ายรูปภาพทั่วไปเนี่ยจะมีฟิลเตอร์มากกว่าการถ่ายวิดีโออีกนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้ครับกล้องหน้านะครับผมโหมดที่เขามีมาให้ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนงั้นเราไปดูในส่วนของกล้องหลังกันต่อครับในการถ่ายรูปภาพทั่วไปเนาะสำหรับการถ่ายรูปภาพทั่วไปโดยกล้องหลังครับทุกคนก็จะมีความอิ่มสีประมาณนี้เลยครับทุกคนเฮ้ยถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะทำเป็นเล่นไปทุกคน ซึ่งถามว่า มันสวยแบบนี้นะครับผมเนื่องจากอะไรเนื่องจากเลนส์กล้องหลังของเขานะครับผมให้มาถึง หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลครับทุกคนแล้วก็เซ็นเซอร์ที่ให้มาก็ถือว่ามีความชัดและก็มีความเก็บรายละเอียดของแสงของสีของอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีครับถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้รูปภาพนั้นๆนะครับมีความสวยมีความชัดขึ้นมาอีกนะฮะมีความพูดง่ายๆมีความอิ่มสีเก็บแสงนู่นนี่นั่นนะครับผมเราสามารถที่จะเปิดในส่วนของตรงนี้ครับ เอ ไอ นั่นเองครับทุกคนผมจะยกตัวอย่างนะครับผมการเปิด เอ ไอ กับไม่เปิด เอ ไอ นะครับว่ามันต่างกันยังไงครับทุกคนซึ่งการที่เราเปิด เอ ไอ ครับเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะครับมันจะมีความอิ่มสีขึ้นมาครับและตัวภาพเนี่ยจะมีการเก็บรายละเอียดมีการตกแต่งให้เล็กน้อยครับเพื่อให้มันเข้ากับสิ่งที่เราถ่ายอยู่นั่นเองครับทุกคนการถ่ายรูปภาพทั่วไปครับเรายังสามารถเปิดเป็นเลนส์ ultra wide ได้อีกด้วยนะครับทุกคนซึ่งถามว่ามันกว้างไหมนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวครับทุกคนนี่แต่ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับในรูปภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะฮะมันจะมี noise ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าถามว่าผมชอบไหมเลนส์ ultra wide เนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมรู้สึกว่ามัน มันมันมันยังไม่สุดอ่ะเออแต่ถ้าเทียบกับ rate ราคาของเขานะครับผมก็ถือว่ามีมาให้เนี่ยโอเคไหมโอเคครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนจะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์ครับก็จะตกแต่งได้เหมือนกันนะครับกับกล้องหน้าเนาะก็จะมีในส่วนของการ retouch อะไรต่างๆนะครับเพียงแค่กล้องหลังเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของการใช้ เอ ไอ มาให้แค่นั้นเองครับทุกคน ทุกคนครับมาดูในส่วนของโหมด Portrait กันต่อครับสำหรับโหมด Portrait นะครับเรามาดูว่า เอ ไอ ของเขาเนี่ยจะสามารถตัดขอบออกมาได้ดีขนาดไหนเนาะเดี๋ยวลองดูทดสอบไปพร้อมๆกันครับหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บมาดูกันครับผม สำหรับการตัดขอบนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนใช้ได้เลยทีเดียวครับนี่ การตัดคงตัดขอบเก็บขอบเส้นพงเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็มีบ้างนะครับผมที่ใบหงใบหูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับที่มันมีรอยหายไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ถามว่าสวยไหมตัดขอบได้สวยไหมตัดขอบได้ค่อนข้างสวยครับกับแสงธรรมชาติกับแสงทั่วไปเนี่ยมือถือรุ่นนี้ครับตัดขอบออกมาได้ค่อนข้างดีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพตัวอย่างให้ดูนะครับว่าโหมด Portrait กับโหมดธรรมดานะครับผมเป็นยังไงนะครับผมนี่เนาะตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ก็ถือว่ามีการตัดขอบตัดอะไรนะครับผมได้ค่อนข้างสวยเนาะสามารถที่จะถ่ายทั่วไปใช้งานทั่วไปนะครับผมถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลลงอ่า story up อะไรต่างๆได้สบายนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะฮะรูปภาพที่ได้ มาดูกันในส่วนของโหมดความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลหรือความละเอียดสูงสุดของเขากันครับทุกคนผมจะลองซูมเทียบให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับว่ารูปภาพที่ผมถ่ายนะครับกับโหมดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลและการถ่ายธรรมดาทั่วไปนะครับว่ามันซูมต่างกันยังไงนะฮะรูปนี้นะครับผมเป็นรูปที่ผมถ่ายปกตินะครับผมโดยไม่ใช้โหมดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลครับมันจะซูมได้แค่นี้นะครับมันไม่สามารถซูมไกลกว่านี้ได้แล้วเนาะแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดครับที่เราใช้เป็นโหมดนะครับผมความละเอียดสูงสุดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับในรายละเอียดของภาพดูนะฮะซูมได้เนี่ยเมื่อกี้ซูมได้แค่นี้นะครับก็จบแล้วเนาะแต่นี่เรายังสามารถซูมเข้าไปได้อีกครับทุกคนซูมเข้าไปได้อีกครับทุกคนซูมเข้าไปได้อีกครับทุกคน นี่ฮะซูมจนถึงเห็นรายละเอียดของรูปภาพถึงขนาดนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเก็บรายละเอียดของรูปภาพออกมาได้ค่อนข้างสวยนะฮะแล้วก็ความอิ่มสีก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับว่า เอ ไอ เนี่ย ได้มีการคำนวณสีไว้ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าเราได้เปิดอ่า เอ ไอ ในการถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับนี่เมื่อเราปิดครับสีอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับทุกคนแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับผมนี่เนาะสำหรับโหมดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีในส่วนของโหมด Pro โหมดพาโนรามาครับผมโหมด macro นะครับผมโหมดภาพยนตร์โหมด slow motion นะครับผมโหมด timelapse นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการสแกนข้อความข้อความนะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับโหมด macro เนี่ยเนื่องจากเขาให้เลนส์ macro มาที่ความละเอียดสองล้านพิกเซลครับมาดูกันครับว่าถ้าถ่ายด้วยเลนส์ macro เนี่ยจะถ่ายออกมาได้สวยขนาดไหนนะครับมันจะสามารถถ่ายวัตถุใกล้ๆได้นะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปภาพให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะนี่ครับผมรูปภาพก็จะได้ประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งสำหรับใครที่เอาไว้ส่องพรงส่องพระนะครับผมถ่ายรูปภาพที่มีระยะใกล้นะครับหรือว่าถ่ายกับใบมุงใบไม้นะครับผมเหมือนที่ผมยกตัวอย่างกับทุกคนได้ดูเนี่ยก็คือถือว่ามีความสวยนะครับมีมุมมองหนึ่งนะครับคือเขาให้เลนส์มาครบทุกระยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวครับกล้องของมือถือรุ่นนี้ถามว่าโอเคไหมใช้ได้ไหมใช้งานทั่วไปโอเคใช้งานอัพลงโซเชียลใช้งานปกติเนี่ยใช้งานได้สบายครับแต่ถ้าใครอยากจะเอาไปจริงจังนะครับผมแบบโอ้โหถ่ายรูปภาพต้องออกมาสวยเหมือนตัวสี่ห้าหมื่นไอ้นี่มันก็ทำไม่ถึงขนาดนั้นนะทุกคนนะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับ สิ่งที่เราคาดหวังเราก็ได้มาในระดับหนึ่งนะครับโอเคครับผมจัดไปครับงั้นเรากลับไปในสตูดิโอกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Realme เก้า เครื่องนี้นะฮะบอกเลยครับว่าการดีไซน์นะครับผมสเปค แล้วก็ราคาที่ให้มาเนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าจับตาดูในปีนี้เลยครับถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของ ห้าจี นะครับผมแล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องของการถ่าย โฟร์ เค นะฮะหรือว่าไม่ได้ลำโพงคู่มาเนี่ยตรงนี้เนี่ยรุ่นนี้นะครับเราถือว่าสามารถจัดได้เลยนะเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นมือถือคุ้มๆเออเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างอื่นนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆถ้าต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไน เรารับประกัน ห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการที่มากมาย